สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดวันสบายๆ ช่องหรรษา channel by น้องใจดีพี่ใจกว้าง จะพาไปชมดอกไม้รอบๆบ้านเรากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
แม่ฉันอะ
อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้นะคะ พวกตระกูล
แต่หนูว่าแม่ดูนะ
แวนด้าปะคะ ใช่ไหม
ดูแต่กระบองเพชรทั้งนั้น
แวนด้าแล้วก็ มีตรงนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้เป็นตระกูลหวายนะคะ ตระกูลหวายก็จะออกง่ายกับพวกตระกูลแวนด้านะคะ สีขาวเหมือนกันนะคะหวายสีขาวเห็น
แม่
ดอกสมบูรณ์ อันนี้ก็ เป็นตระกูลหวายเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นหวาย สีอ่อนๆสลับลายขาวม่วงนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เห็นดอกไหมคะ เราจะพาไปดูดอกแพงพวยนะคะ หลังจากที่เราดูกล้วยไม้กันมาแล้วนะคะ แพงพวยก็จะมีหลากหลายสีเลยค่ะ หลากหลายสีมากมายเลย อันนี้เป็นต้นที่ คุณยายหรือแม่คุณของใจกว้างนะคะ เขาเก็บเมล็ดมาเพาะเองนะคะ ก็ได้ต้นมานะคะ จะมีม่วงมีชมพูอ่อนมีขาวนะคะ จะมีสีหลายเฉดสีค่ะ ในโทนสีโทนชมพูอมม่วงขาวชมพูอ่อนไล่ไปจนถึงแดงนะคะ เกือบแดงชมพูบานเย็นเกือบแดงด้านนู้นนะคะ ต้นแพงพวยเนี่ยเขาก็จะชอบอยู่ในที่ที่แห้งๆนะคะ ไม่แฉะ ถ้าแฉะต้นจะเหลืองแล้วก็จะตายได้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยมากนะคะ ก็จะออกดอกดีสวยงามค่ะ
ตอนนี้เราเดินไปที่ไหนคะ ไปที่ต้น ชมพูพันทิพย์สีขาว ในระหว่างนี้เราก็จะเจอดอกลีลาวดีด้วย นะครับ
ไม่ได้มาเก็บจำปี เสียดายจัง แล้วมันจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะแม่
ระหว่างนี้เราก็ให้ แม่กับ
ใช่เป็นชมพูเปลี่ยนได้
คุณแม่กับน้องใจดีเดินคุยกันก่อนนะครับเพื่อนๆเรากำลังเดินตามไป
เปลี่ยนเป็นชมพูเลย โอ้ โหแม่ดอกพวกนี้สวยจังเลยฮะ
ดูซิว่า เขาจะพาเราไปดูดอกอะไรกันนะ
มันร่วงมาจากตรงไหนอะ
นี่ชมพูพันเค้ก อันนี้สีขาวนะคะ แต่ว่าดอก
ทุกคนถ้ามันยิ่งตกรอบๆตัวเรานะคะมันจะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย
นั่นไงพี่พงษ์
เป็นชมพูบันทิพย์แต่เป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆแปลกมากเลยนะครับ
นี่แถบเนี้ยแถบเนี้ยซูมได้ปะ
ธรรมดาเราจะเจอชมพูบันทิพย์ที่เป็นสีชมพู
นี่เขาเริ่มโรยแล้ว
ตรงนี้นะคะจะมีของเล่นจากธรรมชาตินะคะ
อันนี้นะครับเพื่อนๆได้เห็นกันไหมฮะนะครับเพื่อน
อ๋อยืนตรงนี้มันจะเห็นทั้งต้นเลยเนี่ยสวย
นี่ ทุกคนจะเป่าให้ดูนะ
ดาราจริงๆนะครับเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ ต้นสูงมากนะครับเพื่อนๆ
ไหนลองตีตูดพ่อสิ
เห็นไหมครับต้นเขาสูงมากเลย
แม่มันมีต้นไม้นั่นแล้วอยู่ที่มันอยู่ที่
อันนี้คือดอกอะไรคะเนี่ยมันหุบแล้วเพราะว่าเราออกมาช้าเกินไป ก็คือดอก Morning Glory
เฮ้ยมันชื่อแบกอะ
Morning Glory ก็คือดอกผักบุ้งค่ะ
บุ้งต้นครับ
ขอบคุณนะ ใช
สีส้ม
่
นี่ไงเราจะพาไปดูสวนแพงพวยใช่ไหมคะเจดี
ตรงนี้นะคะเมื่อ ก่อนนะ มันดูเป็นแบบว่าเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะคะเจดี
ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ
ใช่ค่ะเจดีคะแปลว่าแพงพวยเนี่ยมันจะบานอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนกลางคืนมันก็บานไหมคะ
น่าจะบานนะคะ
เหรอคะเช้ามาก็คือบานแล้วเห็นดอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้
ถือว่ามันเป็นดอกไม้ที่เลิศมากเลยสิคะ
นี่นะคะนี่ที่หนูบอกเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ชบาซ้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแดงมิดกันก่อนเลยนะคะ
อุ้ยอันนี้ใจดีใจดีอันนี้ก็อีกม่วงหนึ่งนะเนี่ย
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ม่วงเลยม่วงเลยจริงๆใช่ไหมคะ
ม่วงเข้มมาก ไม่เคยเจอเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอันสีแดงมันนี่
อันนี้สีแดงค่ะ
แดงมินมินนะคะ
สวยจัง
ทำดอกเฟื่องฟ้าได้นะคะ
สวยจังเนี่ยดอกอะไรคะ
อันนี้ก็ดอก
ชวนชมค่ะใช่ไหม
จะพาไปดูอะไรก่อน มานี่ มา
ชุมพานคือเป็นสีที่น้องเจดี ตั้งชื่อดอกขึ้นมาเองนะคะ อันนี้ดอกอะไรคะเจดีใช่ทองอุไรไหมคะ
น่าจะทองเลยเหมือนกันนะคะแต่มันกินของ
เป็นทองอุไรเหมือนกันค่ะแต่เป็นทองอุไรสีเหลืองปนส้มค่ะก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะ
มาดู ถ้าใครอ่ะ ถ้าใคร โอ้โหกินเหมือนสุกัสเลย
กินน้องเจดีบอกว่ากินเหมือนสุกัสเลยค่ะงั้นต้องลองกินหน่อยค่ะ กินเหมือนสุกัสจริงอะ กินเหมือนสุกัสรักษาจริงๆแล้วที่บ้านเรามีหลายสีนะคะ มีสีแดง สีแดงนะคะ
ทุกคนสีนั้นสวยมากเลยชมพูบาเลยอะ
แล้วก็มีสีเหลือง มีสีชมพูแต่ว่าพอดีว่าคุณยายใจกว้างอะค่ะแม่คุณเขาตัดแต่งต้นไปก็เลยเหลือแต่สีแดงนะคะรอมันแตกหน่อขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก Birds Paradise ดอกสกุลปักสีค่ะ
ใช่ค่ะสวยมากเลย
เมื่อก่อนจะเป็นกอใหญ่ดอกเยอะค่ะแต่พอดีเหมือนกันค่ะอยู่ใกล้ๆกอพุทธรักษาแล้วก็ตัดแต่งไปล้อต้นเขาเติบโตขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้ที่บ้านเราก็จะนิยมตัดไปบูชาพระกันในวันพระนะคะไปใส่แจกันก็จะสวยงามค่ะ
โอ้ย ต่อไปนะคะเรา จะ แล้วก็กิน
จะบานในคืนนี้นะคะเดี๋ยวพอตอนประมาณตีหนึ่งตีสองคนงานเราก็จะมาเก็บดอกจำปีกันนะคะและตอนเช้าคุณตาคุณยายก็จะลุกขึ้นมานับนะคะ
แล้วเมื่อกี้จำปี
เราจะไม่กินอะไรเหม็นๆน่ะ
ที่บอกว่า จำปีนี้ส่วนใหญ่ที่ส่งไปที่มีที่ตลาดไหนบ้างนะครับบอกผู้ชมที
เราก็จะมีหลายตลาดค่ะก็จะมีพ่อค้า
นะคะ
รายใหญ่นะคะที่เขาทำพวงมาลัย
เข้าน้ำแหละไม่ไหวแล้วปวดฉี่
เขาก็จะมารับจากบ้านเราไป ก็แล้วแต่ว่าเขาไปส่งที่ไหนก็จะมีปากคลองตลาดนะคะมีตลาดสี่มุมเมืองนะคะแล้วก็มีตลาดที่ชลบุรีก็มีนะคะตลาดที่อยุธยาก็จะมีตลาดเจ้าพรมนะคะ มีหลายตลาดค่ะเราก็ส่งลูกค้าเรา
ถึงภูเก็ตกระบี่เลยไหมครับ
ภูเก็ตกระบี่ก็มีค่ะแต่ว่าภูเก็ตกระบี่เนี่ยเขาจะมาซื้อกิ่งพันธุ์จากเราแล้วเขาก็ไปปลูกที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ขายในภาคใต้ค่ะ ทางภาคเหนือก็มีนะคะก็คือกำแพงเพชรนะคะก็รับกิ่งพันธุ์จากบ้านเราไปเหมือนกันนะคะนครสวรรค์ก็กิ่งพันธุ์จากบ้านเราค่ะ อันนี้จะเป็นดอกอะไรคะน้องเจดีอันนี้ดอกอะไรคะ
อะไรคะ
สวยคลาสสิกอีกแบบหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ใช่นะคะเขานะคะจะเด็ดสามารถเด็ดมาเล่นได้นะคะคุณแม่มาเล่นให้ดูหน่อยค่ะ
มาเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาเล่นหมุนค่ะ
เราไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปเล่นกันเลยค่ะ
เล่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะเล่นโปรยดอกไม้ค่ะ
เอาแล้วสีม่วงล่ะครับที่เอาไปใช้ได้
ค่ะ สีม่วง
ไม่ได้เอาไปใช้ค่ะก็คือไว้ประดับมันก็จะดูเป็นสีสัน สดใสค่ะ
เอาไว้ไปทำอะไร
แล้วก็จากสีม่วงก็จะมาเป็นเขียวนี้ค่ะเขียวนี้ที่เป็นพวงแบบนี้เห็นไหมคะมันจะมีเหลือบม่วงสีเดิมของเขาอยู่ค่ะ
ดูนะคะ
นะคะ จากม่วงก็จะค่อยๆกลายเป็นน้ำตาลแบบนี้ค่ะ
ทุกคนเราจะแบบ
อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียก กระเทียมเถาค่ะ กระเทียมเถาก็จะมีทั้ง
มีสองสีนะคะ
ใช่ค่ะน้องเจดีคะกระเทียมเถามีสีอะไรบ้างคะ
เขียวมิ้นท์ค่ะแล้วก็ม่วงค่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกของเขานะคะก็จะคล้ายๆดอกเมื่อกี้เลยค่ะเพราะจะเห็นตรงดอก กันอื่นใช่ไหมมันจะมีม่วงๆเข้มๆแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นดอกเข็มนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเข็มสีชมพู สีแดง สีชมพูอมแดงๆนะคะ ซึ่งเข็มสีนี้จะค่อนข้างหายากอยู่นะคะ ใครๆมาเห็นก็ชอบ แต่ตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าต้นโดนเพี้ยกินค่ะ
เพียคืออะไร
แต่ว่า เราได้ฉีดยาฆ่าเพี้ยไปแล้วนะคะ
เพียคืออะไร
เพี้ยก็คือแมลงที่อยู่ในอากาศค่ะ มากัดกินก็เลยทำให้ต้นมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
บ้านเราจะมันมีน้ำหวานด้วยนะคะ
แต่ถ้าเกิดต้นสมบูรณ์ดีเขาจะออกใบเขียวแล้วก็ออกดอกสีชมพูเต็มต้นเลยค่ะ
มันมีหวานมันหวานอยู่นะคะ
และน้องใจดีกับพี่ใจกว้างนะคะ ก็จะชอบมาดูดน้ำหวานจากดอกเข็มค่ะ
ไม่มีเลย
เหมือนตอนที่คุณแม่เด็กๆเลยค่ะ เพราะว่าอดอยากไม่มีอะไรจะกินค่ะเลยต้องกินน้ำหวานจากดอกเข็มค่ะ
โอ้ยไม่มี แม่เลยอ่ะ
มาทานนี้แล้ว
โอเคครับ จะหาลูกปิงซะหน่อยลูกปิงก็ยังไม่
อันนี้ดอกพุทธรักษาสีส้ม จากเมื่อกี้ที่เราเจอสีแดงมาอันนี้เป็นสีส้มนะคะ
ธรรมชาติมากมายนะคะ
บ๊ายบายเพื่อนนะครับจบแล้วจบตอนแล้ว
บ๊ายบ
บ๊ายบ
มีอะไรบอกเพื่อนๆหน่อยไหมค
าย
าย
รับสรุปบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
อย่าลืมกดอะไรคะใจดี
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ฝากเพื่อนๆ ฝากช่องเราด้วยนะคะ ช่องหรรษา channel by น้องใจดีพี่ใจกว้างนะคะ บ๊ายบาย